สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น ซองทางเดินเลขโหราพยากรณ์นะครับ ซองทางเดินเลขโหราพยากรณ์นะครับ ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง เอสchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มากันเลยนะครับ มากันเลย ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูสถิติสักหน่อยนะครับ ก็แอดเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนาะ ก็นานมากครับ ถ้าเอาไปจับเป็นตัวเด่นนี่ก็คือพระเอกของช่องนะพระเอกของช่องเนาะ มี3อาจารย์ที่แอดลงซองนะครับ ก็จะเป็นพระเอกของช่องนะครับ ก็ FC ท่านใด ไม่รู้จะตามตรงไหนก็มาตามเลขซองก็ได้นะตามเลขซองเนาะ ก็ไปหาเทียบกับเจ้าอื่นเอานะครับ หาเลขเด่นเจ้าอื่นมาใส่เอานะครับ เจ้าที่เขาให้เลขเด่นแม่นๆตัวเดียวแบบนี้ครับมาใส่เอาเนาะ ท่านก็จะได้เลขจับคู่นะบนล่างเนาะ บนล่าง ก็เดินยาวมาเยอะมากนะนี่ เยอะมาก แต่น้อยนะครับที่จะเข้าหลักร้อย น้อยมาก มันมากจะ10หน่วยนะครับ10หน่วยบนล่างนะครับ ก็มาดูงวดนี้กันเลยนะครับงวดนี้นะ ผลออกแล้วก็มา ขยับขยายใส่กันเลยนะครับงวดนี้3 5 6ข้างล่างออก3 1นะครับ ก็เข้าไปที่6เนาะ เข้าไปที่6นะครับ ตำแหน่งบนนะครับบน ก็งวดนี้นะครับงวดนี้ ได้ที่เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวเอ็นดูก่อนนะครับ เอ็นขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ4 5 6นะครับเด่นที่4 5 6เนาะ 456 นะครับ หวยตัวเก่านะครับ 456 นะครับ ก็มาดูสถิติตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดแรกนะครับ 567 นะครับ ก็เข้าไปที่ 563 นะครับ ล่าง 32 นะครับ เข้าไปที่หลักร้อยกับหลักสิบบนนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบบน อันนี้ 789 789 ก็เข้าไปที่ 10 หน่วยบนนะครับ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 ก็วันนี้ 345 นะครับ 345 เข้าไปที่ 85 นะครับ เข้าไปที่หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง ก็งวดนี้นะครับ 567 นะครับ 567 ก็ออก 06 ล่างนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดนี้ 3234 นะครับ ก็ไปที่หลักร้อยนะครับ ไปที่หลักร้อยงวดนี้ งวดนี้ 567 นะครับ 567 ก็ออก 352 20 นะครับ ก็เข้าไปที่ 5 นะครับ เข้าไปที่ 5 ก็งวดนี้นะครับ 789 789 ก็เข้าที่ 92 นะครับ 92 ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน วันนี้ก็ 234 นะครับ 234 ก็เข้าไปที่ 4 หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน วันนี้ 456 นะครับ 456 ก็ไปที่หน่วยบนหน่วยล่างนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็มางวดนี้นะครับ 134 นะครับ 134 ก็หลุดไปนะครับ หลุดไป งวดถัดมานะครับ ก็ฟาดกลับให้บนล่างเลยนะครับ 86563 นะครับ มาที่บนล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ 467 นะครับ 467 ก็ออก 356 ล่าง 31 นะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้นะครับ 456 นะครับ 456 เน้นที่ 456 นะครับ ก็จะมาเขียนหน้าปกใหญ่ให้นะครับ 16 16 9/68 บน ล่าง วงเล็บ 10 หน่วย วงเล็บ 10 หน่วยนะครับ เลขซองวันนี้นะครับ ซองนี้เนาะ มีวันรีวันนี้นะครับ วันก็ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี วันนี้ให้ที่ 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ เขาฟันให้มาที่ 4 นะครับ เขาฟันให้มาที่ 4 เนาะ วันนี้เขาฟันให้มาที่ 4 นะสำหรับวันนี้ นี่เขาจะฟันให้ที่ 4 นะครับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ